สวัสดีครับเพื่อนๆชาว 3G CABAL ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ GM นะฮะอีกด้านหนึ่งนะ <laughs> วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ แลกของกิจกรรมนั่นเองนะครับ หรือว่าการสะสมป้าย Honda นั้นนะฮะมีไว้ทำอะไรนะฮะสำหรับ 3G CABAL นะครับเราก็อำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆ โดยการที่ว่าเมื่อคุณสะสมของครบแล้วไม่จำเป็นต้องนะฮะมารอ GM นั่นเองนะฮะสามารถที่จะล็อกอินระบบหน้าเว็บแล้วก็แลกไอเทมที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการล็อกอินนะฮะเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ ID เข้าไปนะครับ ล็อกอินเลย เมื่อทำการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เราจะมีตัวละครนะครับ ไอเทม กิจกรรมนะฮะเอาไว้ตัวละครไหนเราก็เลือกตัวละครนั้นเลยนะฮะสมมุติผมเอาไว้ตัวนี้แล้วกันนะ ผมก็กดเลือก หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีเมนูตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะฮะลองอ่านดูนะครับ เราก็จะลัดไปที่รับไอเทมกิจกรรมเลยแล้วกันนะฮะคลิกเลยครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ รายละเอียดการรับของก็จะอยู่ตามนี้นะครับ รายละเอียดไอเทมที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะมีนะอันดับแรก Gift Voucher นะฮะ เมื่อคุณสะสมครบ 500 ชิ้นนะฮะนั่นเองนะฮะ สมมุติเรามี นะฮะครบ 500 ชิ้นแล้วเราก็กดรับได้เลยนะครับ กดรับไอเทมนะตรงนี้ปึ๊บ คุณมีไอเทมไม่เพียงพอนะฮะ อันนี้ก็คือผมไม่มีไอเทมนั่นเองนะฮะ แต่ว่าระบบนี้ก็สามารถนะครับ เข้ามารับกันได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปรอ GM นั่นเองนะครับ ก็จะมี Gift Voucher ต่างๆนะครับ แล้วก็มีไอเทมนะฮะ ที่เป็นไอเทมค่อนข้างจะเป็นพรีเมียมนะครับ ระดับพรีเมียมนั่นเองนะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็นะฮะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะอัปเดตอะไรให้ ก็รอรับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่ต้องการเล่นนะฮะ 3G CABAL ก็เชิญกันได้ครับที่ www.3gcabal.com นะฮะ สวัสดีครับผม